ลูกค้าหลายบ้านนะครับถามเข้ามาว่ารถพี่เนี่ยน้องป้อรถพี่วิ่งน้อยมากใช้งานน้อยมากนะครับแทบจะจอดเลยนะครับเพราะว่านานๆขับทีนึงส่วนใหญ่ก็นั่งรถบริษัทไปทำงานอะไรเงี้ยครับพี่จำเป็นต้องเช็คระยะทุกๆหกเดือนเลยครับน้องป้อนะครับวันนี้ผมจะมาไขคำตอบครับว่าทำไมนะครับเราต้องเช็คระยะทุกๆหกเดือนหรือ หมื่น กิโลครับจะบอกว่าอย่างนี้ครับอย่างแรกเลยนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับมันจะประกอบไปด้วยสามสารหนึ่งสารหล่อลื่นสารป้องกันสนิมแล้วก็สารทำความสะอาดนั่นเองซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยนะครับเวลาเราเปิดขวดแล้วเราเติมเข้าไปในเครื่องเนี่ยนะครับด้วยความชื้นด้วยอุณหภูมิอากาศแรงต่างนะครับมันจะทำให้สารเราเนี่ยครับเสื่อมคุณภาพลงนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าเราจะใช้รถเยอะหรือไม่ค่อยได้ใช้รถก็ตามนะครับสารเหล่านี้ก็จะเสื่อมลงทำให้น้ำมันเครื่องเหล่านี้ครับเสื่อมประสิทธิภาพนะครับหนืดขึ้นนั่นเองนะครับประสิทธิภาพของการหล่อลื่นก็จะลดลงเรื่องที่สองครับสำหรับใครที่ขับรถแค่ระยะสั้นๆนะครับหน้าหมู่บ้านนะครับปากซอยหรือจอดรถไว้นานๆนะครับแบบนี้เนี่ยจะทำให้เวลาที่เราสตาร์ทรถหรือสตาร์ทไม่นานเนี่ยนะครับความร้อนไม่ถึงระดับที่น้ำมันเครื่องเนี่ยร้อนนะครับจะทำให้ความชื้นในเครื่องยนต์ของเราเนี่ยไม่ถูกขับออกโดยหมดครับมันจะทำให้ความชื้นตกค้างในเครื่องยนต์นะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือความชื้นเหล่านี้จะเร่งทำให้น้ำมันเครื่องของเรานะครับเสื่อมรวดเร็วยิ่งขึ้นครับนอกจากนั้นครับน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยนะครับไม่ได้ทำหน้าที่แค่หล่อลื่นพวกลูกสูบนะทำหน้าที่ดูแลในส่วนของพวกซีลพวกยางภายในเครื่องยนต์ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยได้สตาร์ทรถนะครับมันทำให้ซีลเหล่านี้นะครับอาจจะกรอบหรือรั่วได้นั่นเองนะครับเราก็จำเป็นนะครับต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือใช้รถเป็นประจำนะครับและเรื่องสุดท้ายเลยนะครับการเข้าศูนย์เช็คระยะเนี่ยนะครับเราไม่ได้ดูแลแค่เรื่องของน้ำมันเครื่องครับแต่สิ่งที่เราต้องดูคือยางเบรกช่วงล่างนะครับรวมทั้งของเหลวอื่นๆด้วยนะครับแล้วยังดูแลเรื่องของระบบต่างๆของรถนะครับเพื่อป้องกันปัญหาที่มันลุกลามใหญ่โตขึ้นนั่นเองสำหรับข้อแนะนำนะครับสำหรับที่ใครขับรถน้อยๆหรือใช้งานรถน้อยๆไม่ถึง หนึ่งพัน กิโลแนะนำให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือเอารถเข้าศูนย์เช็คระยะเนี่ยทุกๆหกเดือนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้งานปกติ ห้าพัน กิโลถึง หมื่น กิโลนะครับเป็นต้นไปเนี่ยนะครับแนะนำให้เอารถเข้าศูนย์เช็คระยะทุกๆหกเดือนหรือ หมื่น กิโลนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนสำหรับสายจอดนะครับที่จอดรถบ่อยๆจอดรถนานๆนะครับนานๆใช้รถทีนึงเนี่ยนะครับแนะนำให้สตาร์ทอุ่นเครื่องของรถเนี่ยทุกๆสัปดาห์นะครับครั้งละ สิบถึงสิบห้า นาทีหรือเข้าเช็คระยะเนี่ยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะของมันก็คือหกเดือนหรือ หมื่น กิโลนั่นเองสรุปแล้วนะครับรถของเราเนี่ยต้องเข้าศูนย์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับตามระยะที่ทางวิศวกรโรงงานเนี่ยกำหนดมานะครับถ้าเกิดว่าเป็น Xpander Hybrid นะครับ X-Force หรือ Pajero นะครับหรือรถส่วนใหญ่ของ Mitsubishi เนี่ยก็จะเช็คระยะทุกๆหกเดือนหรือ หมื่น กิโลนั่นเองนะครับซึ่งหน้าจอของตัวรถเนี่ยนะครับจะมีแจ้งเตือนให้เรานะครับทั้งระยะทางและจำนวนเดือนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถึงรอบเช็คระยะแล้วนะครับผมแนะนำให้เอารถเข้าศูนย์เช็คระยะเพื่อป้องกันนะครับปัญหาที่มันจะลุกลามใหญ่โตตามมานั่นเองโอเคนะครับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมีทริคดีๆการใช้รถนะครับมาฝากอีกวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ